บรรยากาศคาเฟ่ธรรมชาติ เขาแก้วคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่ที่อยากจะ แนะนำเพื่อนๆทุกคน ให้มาสัมผัส ของธรรมชาติที่นี่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น บริเวณด้านหน้าของเขาแก้ว คาเฟ่นะครับ นี่นะครับ บริเวณด้านหน้าบรรยากาศกว้างมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวก็เดินเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านเขาแก้วคาเฟ่ กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานเดินข้ามคลองนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปใน ร้านเขาแก้วคาเฟ่ อันนี้อาหารเมนูที่เราสั่งวันนี้นะครับ นี่ก็เป็น มะหมี่ไก่เกาหลี แล้วก็ข้าวไก่เกาหลี ก็มีเฟรนช์ฟราย ก็มีโกโก้เย็นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบังซัน
ครับ
บังซันก็เป็นเจ้าของ เขาแก้วคาเฟ่ที่นี่นะครับ คาเฟ่แนวธรรมชาติ ถือว่าอีกหนึ่งคาเฟ่ในจังหวัดกระบี่เนาะ
ครับ
ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคน คาเฟ่ที่นี่ตั้งมากี่เดือนแล้ว
เปิดมารวมๆก็เกือบประมาณปีนึงแล้วครับ
ได้ปีนั้นก็เป็นแนวธรรมชาติเนาะ
ครับ
ตกแต่งแนวธรรมชาติให้เข้ากับบรรยากาศของธรรมชาติที่นี่
ใช่ครับ
แนวความคิดของคาเฟ่นี่คือ
อืก็คือสร้าง ธรรมชาติมันเป็นของมันธรรมชาติอยู่แล้วเราแค่มาแต่งเติมให้เข้ากับธรรมชาติเราโดยที่
อ่า
จะไม่เอา อะไรออก
อืม
ในพื้นที่เลยก็คือสร้าง
สร้างให้กลมกลืนกับ
ตาม สร้างตามธรรมชาติครับ
ก็มีดูต้นไม้ต้นไม้ก็ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ออกเนาะก็
ใช่ครับ ปรับ landscape ตามที่มันอยู่ครับ
ใช่เอา ทำลานที่นั่งให้เข้ากับต้นไม้
ครับ
ก็มีบรรยากาศรอบๆก็มีเป็น ลำคลองของไอ้นี่ก็เป็นลำคลองธรรมชาติใช่ไหม
ลำคลองธรรมชาติครับดั้งเดิมครับแต่ก่อนตรงนี้เป็นป่าแบบป่ารกป่าทึบเลยครับ
ดั้งเดิม เออ อืม
แค่มา มาดู มาดูสถานที่ว่ามันเมื่อก่อนก็คือแบบไม่มีใครสนใจครับที่ตรงนี้
อ่า อ่าใช่
ก็เลยแค่กลับมาปรับทัศนียภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ ดูมุมมองว่าตรงไหนควรอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยครับ โดยที่เราไม่พยายามไม่ทำอะไรกับธรรมชาติให้ น้อยที่สุดครับ
เนี่ยนะครับก็เป็นมุมที่นั่ง พักผ่อนชิลๆก็มี ที่นั่งสามารถให้อาหารปลาคาร์ฟ ด้วยนะครับ มุมนี้เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ มีให้อาหารปลาคาร์ฟนั่งทานอาหารชิลๆไปเรื่อยๆนะครับ นี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปของประจำร้านนะครับ เขาแก้วคาเฟ่ ที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านี้คือเขาแก้วนะครับ ก็ชื่อของคาเฟ่ที่นี่คือเขาแก้วคาเฟ่